วิธีชวนเมียไปกินเหล้าบ้านเพื่อนแบบเนียนๆแบบไม่โดนด่าด้วยไปดู ฮัลโหลพี่ทิว วันนี้อยากกินเบียร์ว่ะ เดี๋ยวพี่ทิวโทรกลับมาด้วยนะเดี๋ยวบอกไอ้พรด้วยว่าอยากกินหมูย่างฝีมือไอ้พรโทรมาเลยนะวางก็โทรมาเลยนะโอเคโอเคเดี๋ยวโทรมาเลยโอเค
Few moments later.
พี่ทิวโทรมาไหมวะ
รับดิ
ฮัลโหลพี่ทิว ว่าไง
เออ แน็ตวันนี้ว่างเปล่าวะ
ว่างทำไมอ่ะไปไหนชวนไปไหน
เอออยากกินหมูย่างฝีมือพรว่ะติดใจว่ะ
เหรอโอเค
Wow.
เนี่ยพรอยู่พอดีเลยหมูย่างพรมาอร่อยใช่ไหม
เอออร่อยรีบมานะ
โอเคโอเคได้ได้
ติดฝีมือกู
บอกแล้วทำอร่อยไม่เชื่อ
แต่ว่าไม่ย่างนะเหม็นหัวมาก็อย่างเดียว
โอ้ยเดี๋ยวย่างให้ เดี๋ยวจัดการให้หมดเลย
โอเคได้
ไป
มาแล้วนี่ หมูหมักไก่หมักมาพร้อม
ลุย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 
ลุย ทำอะไร
นี่ไงหม้ออบลมร้อนบอกแล้วว่าไม่ต้องทำอะไร แค่ตั้งเวลาแล้วก็ปรับอุณหภูมิเอานี่มีบอกหมดเลยเห็นเปล่า
อุ้ยไหนอะ
สเต็กเฟรนช์ฟรายไก่ปลาทำขนมได้หมด
อุ้ยแจ๋วว่ะ
เนี่ยมีปรับเวลามีเนี่ยพอปุ๊บครบมันดังติ้งเหมือนไมโครเวฟเลย
จริงปะเนี่ย
จริง
เลย
อยู่เฉยๆเลยไม่ต้องทำอะไรรอเวลาอย่างเดียวพอ
อันนี้ก็คือรอแบบนี้เลยเหรอ
รออย่างเดียวเลย
<coughs> ไหน
ปรับอุณหภูมิรอเวลาอย่างเดียวเลย
อันนี้ก็คือฝั่งอะไร
ฝั่งอุณหภูมิฝั่งนั้นอ่ะ
อุณหภูมิอันนี้เวลา
ใช่ ใช่
แล้วอันนี้ก็คือมีหมดเลย
ใช่บอกได้เลยโหมดทำสเต็กก็ได้เฟรนช์ฟราย
สเต็ก สเต็กร้อยแปดสิบองศา นี่เวลาสิบห้ายี่สิบนาที
ใช่
เฟรนช์ฟรายยี่สองร้อยโอ้โหโคตรแจ๋วเลยว่ะ ทำง่ายเลยทีนี้ โอ้โหป๊าป๊า
แล้วก็ถ้าถ้าเครื่องเสียเขามีประกันด้วยนะเปลี่ยนเครื่องใหม่ฟรี
จริงไหมเนี่ย
ใช่
โอ้โหโคตรแจ๋วเลยอะ
มีประกันให้ด้วยเปลี่ยนเครื่องใหม่ฟรีสาขาใกล้บ้านเลยแจ้งเขามีไลน์นี่ขึ้นได้เลยเนี่ย add ไลน์หรือ add เปลี่ยนฟรีเลยทันที
เยโด
รอของสามถึงห้าวัน นี่ไงมาแล้วนี่นี่นี่หมูนี่
โอ้
บอกแล้วไม่ต้องทำอะไรฉันจัดการให้
เฮ้ย โอ
นี่เป็นไง้
ย นี่ฝีมือหม้อเหรอเนี่ย
โอ้โหรออะไรครับน้องๆ
โหมันจุยซี่โอ้โหอันนี้ก็หม้อปะเนี่ยไก่เนี่ย
จัดดีนี่ฟังเสียงกรอบ เหมือนกันเลย
โหมันจุยซี่แบบนี้เลยเหรอเนี่ย
มาจากหม้อตัวเดียวกันเลย แต่ให้ดูอุ้ยเนี่ยหั่นไม่ขาดอะความกรอบของมันอะ
อย่าดู